สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของชาวธาตุดินค่ะ ชาวธาตุดินคือชาวราศีพฤษภกันย์มังกรนะ ประจำเดือนสิงหาคม สองห้าหกหก ค่ะ เรามาดูกันว่า เกณฑ์ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงนะคะ ในเดือนนี้ดูพลังงานของชาวธาตุดินก่อนค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ สองไม้ ตอนนี้เขากับคุณอาจจะมีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ อาจจะอยู่ไกลกัน อาจจะเป็นรักทางไกล หรือว่าเป็นชาวต่างชาติ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ในตรงนี้ พลังงานของหกไม้ค่ะ คู่ที่โกรธกันนะคะ ในก่อนหน้านี้หรือในตอนนี้นะคะ มีเกณฑ์มีพลังงานที่จะได้กลับมาคืนดี รีเทิร์น กลับมาสานความสัมพันธ์กันใหม่ กลับมาคุยกันใหม่ เริ่มต้นกันใหม่ค่ะ เคลียร์ใจกันได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ พลังงานของสิบเหรียญค่ะ ความสุขนะคะ ที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ของชาวธาตุดิน เหมือนการกลับมาคุยกันกลับมาเคลียร์ใจ ทำให้คุณรู้สึกดี รู้สึก happy ending ขึ้นค่ะ พลังงานของเจ็ดถ้วย ก็มีเรื่องให้คิดเยอะคิดมากในความสัมพันธ์นะคะ ซึ่งมันเหมือนกับว่ามันเป็นปกติที่ชาวธาตุดิน ต้องมาคิดต้องมาทบทวนความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ เก้าถ้วย ยังไงแล้วก็มันเหมือนกับว่าจริงๆแล้วลึกๆชาวธาตุดินนะคะ มีความมั่นใจในตัวเองนะ ยังคิดว่ายังไงแล้วค่ะ ความดีของตัวเอง ความมั่นใจของตัวเอง ความจริงจังจริงใจของตัวเองเนี่ย เป็นอะไรที่สามารถที่จะทำให้ไปต่อกับความรักครั้งนี้ได้ค่ะ จะทำให้เขาเห็นว่าคุณชัดเจนจริงจังกับเขาแค่ไหนนะ พลังงานของสี่ไม้ค่ะ Strength ค่ะ เหมือนกับชาวธาตุดินนะคะ ต้องการให้รักครั้งนี้เป็นรักที่มั่นคงเลยแหละ แล้วก็ต้องการที่จะจริงจัง พัฒนาความสัมพันธ์ครั้งนี้แบบจริงจังนะ Strength ค่ะ อยากอยู่ใกล้ๆเขาไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม หรือในตอนนี้จะมีปัญหามีประเด็นอะไรที่ต้องเคลียร์ใจกันระหว่างคุณกับเขาอ่ะ คุณก็ไม่ได้หวั่นนะ คุณก็พร้อมที่จะเคลียร์ค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพราะยังไงแล้วอ่ะคุณเลือกแล้วว่ายังไงคือเขาค่ะ ที่เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณในตอนนี้นะ Eight of Swords ค่ะยังไงแล้วเกณฑ์ความสัมพันธ์นี้ยังไปต่อได้ อืม Temperance ยังคงต้องการรักษาสถานะความสัมพันธ์ค่ะ ชาวธาตุดินต้องการที่จะประคับประคองความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ไว้ให้ได้นานที่สุด ไว้ให้ได้ดีที่สุดนะคะ ไม่อยากทำให้เกิดปัญหาขึ้น เจ็ดไม้นะคะ ก็บอกเลยว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันยังไม่ได้นิ่ง ตัวเขาเองอาจจะมีคนเข้ามาเตาะเข้ามาขายขนมจีบอยู่ตลอดเวลา หรือเขาอาจจะมีคนคุยมาก่อนหน้านี้ค่ะ ก่อนที่จะมาเจอกับชาวธาตุดินนะ แล้วมันทำให้ยังเคลียร์ตัวเองไม่สำเร็จ เคลียร์แบบ ให้มันชัดเจนในตรงนี้ยังไม่ได้อะค่ะ มันก็อาจจะเกิดมาจากข้อนี้ด้วยก็ได้นะ ค่ะ ยังไงแล้วพลังงานของชาวธาตุดินในเดือนนี้ค่ะ ก็บอกเลยว่า คู่ที่โกรธกัน คู่ที่มีปัญหากันค่ะ จะได้กลับมาคืนดี จะได้กลับมาเคลียร์ใจกัน สานความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่ง และอีกในหลายๆคู่ซึ่งอาจจะก่อนหน้านี้อาจจะเงียบๆ อาจจะดูแบบเขาไม่สนใจ เขาไม่มีเวลาให้คุณ ในเดือนนี้ค่ะ เขาจะกลับมา take care ดูแลคุณมากขึ้นกว่าเดิม หรือดูแล take care เอาใจใส่คุณ ทำให้ได้ดีกว่าที่ผ่านมาค่ะ ทำให้ชาวธาตุดินรู้สึกดี รู้สึก happy ending ขึ้นนะคะ ในตรงนี้ แต่ยังไงเราก็บอกเลยว่ายังไม่สามารถที่จะไว้วางใจอะไรได้นะคะ เพราะว่าเขาก็ยังไม่ได้ทำอะไรให้มันชัดเจน หรือว่ายังไม่ได้ให้ชาวธาตุดินได้รู้สึกว่า ชัดเจนจริงจังมั่นคงกับความสัมพันธ์นี้ได้อะแต่สำหรับชาวธาตุดินแล้วค่ะ บอกเลยว่าจริงจัง ต้องการที่จะจริงจังกับเขา ต้องการที่จะสานความสัมพันธ์กันแบบ ในระยะยาวค่ะ อยากที่จะคบกันแบบสร้างครอบครัวร่วมกันนะ ในตรงนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ เขายังเป็นคนที่คุณอยู่ด้วยแล้วรู้สึกอบอุ่นใจ รู้สึกว่าเขาเป็นที่ปรึกษาเป็นอะไรได้หลายๆอย่างให้กับคุณนะคะ ในตรงนี้เป็นเสน่ห์ของเขาที่คุณหลงเขาในตรงนี้นะคะ ยังไงแล้วความสัมพันธ์เนี้ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมีปัญหาอะไรขึ้นน่ะ ชาวธาตุดินยังไม่ปล่อยมือจากความสัมพันธ์นะ ยังคงที่จะสานความสัมพันธ์ต่อ ยังคงที่จะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ ต้องการที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ให้ไปตลอดรอดฝั่ง ให้ไปสุดทางรักอะค่ะในตรงนี้ เกิดปัญหาเกิดอะไรขึ้นไม่ว่ามันจะหนักหนาแค่ไหน ชาวธาตุดินพร้อมค่ะ พร้อมที่จะลุย พร้อมที่จะสู้นะ พลังงานของเจ็ดไม้อย่างที่ Mika บอกนะว่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่า อาจจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยกับคนที่เข้ามาในความสัมพันธ์ที่เข้ามายุ่งวุ่นวายกับ คนของคุณนะคะในตรงเนี้ย เพราะว่าเขาเป็นคนมีเสน่ห์ เขาเป็นคนที่เหมือนใครเห็นใครรัก ใครเห็นใครชอบอะค่ะ ก็เลยจะนำมาซึ่ง คนอื่นๆที่อยากที่จะเข้ามาดิว อยากที่จะเข้ามาคุยอะค่ะ ในตรงนี้อาจจะเกิดปัญหาการหึงหวงกันแบบ หวงแหนกันเกิดขึ้นได้อะค่ะ อาจจะมีการงอนน้อยน้อยใจในเรื่องนี้ค่ะ สำหรับชาวธาตุดินนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูพลังงานของเขากันนะคะ ว่าในตอนนี้เขาคิดยังไงอยู่คะ ในความสัมพันธ์นี้ทำไมเขายังไม่ชัดเจนเอ่ย เขาคิดอะไรอยู่ ไพ่ใบแรกนะคะ The Devil ค่ะ เขาเป็นคนมีเสน่ห์ร้ายกาจเลยแหละ ต่อเพศตรงข้ามเนี่ย มีพลังงานดึงดูดแม้จะอยู่เฉยๆ แม้แต่ไม่ได้สนใจ เขาก็ยังจะมีเสน่ห์ให้คนเข้ามารุมรักเขาอะค่ะ King of Swords เป็นคนชัดเจนด้วยนะ ถ้าคิดจะตัดสินใจอะไรแล้วอะมั่นคงจริงจังกับความคิดของตัวเองค่ะ คนคนนี้ เป็นคนเนียบเฉียบขาด เป็นคนที่คิดอะไรแล้วต้องทำให้ได้อย่างนั้น เป็นที่จะดูดีอะค่ะ perfect นะ พลังงานของสองเหรียญค่ะ ยังไงแล้วตัดกันไม่ขาด เขาก็ตัดคุณไม่ขาดเช่นกัน ยังไงแล้ว เขายังอยากที่จะมีคุณไว้ในความสัมพันธ์นี้ค่ะ เพราะยังไงแล้วคุณยังถูกสเปคตรงไทยตรงใจเขานะ The Wheel of Fortune ค่ะ ค่ะ อุปสรรคปัญหามีเข้ามา เขาก็ไม่ได้คิดที่จะหยุดเหมือนกันนะ ความสัมพันธ์นี้ยังไงแล้วเขาก็ยังอยากไปต่อค่ะ Nine of Cups ทั้งที่อาจจะยังไม่มั่นใจเลยด้วยซ้ำว่าจะจริงจังกันจริงๆไหมตรงนี้ค่ะ พลังงานของเขาก็ขึ้นมาเหมือนกับว่าเขาก็ยังไม่ได้มั่นใจนะว่าคุณจะจริงจังกับเขาหรือเปล่า The Hanged Man ค่ะ มีเรื่องเครียดๆนะ มีเรื่องให้คิดกังวล เครียดกดดันอยู่นะคะ The Emperor พลังงานของแปดดาบค่ะ ค่ะ The Emperor เข้ามานะคะ เขาเป็นคนที่มีอีโก้ค่ะ เป็นคนที่อาจจะเป็นคนอายุมากกว่าคุณ เป็นคนที่มีทัศนคติมุมมองเป็นผู้ใหญ่ค่ะ ในตรงนี้เขาไม่ใช่คนโรแมนติก ไม่ใช่คนหวานแหววนะ แต่เป็นคนที่ถ้าได้ตัดสินใจคบใครแล้วมั่นคงในความสัมพันธ์ค่ะ มั่นคงกับจิตใจตัวเองด้วยนะ อาจจะเป็นคนที่เดาทางยากสักนิดนึง เพราะเขาจะเป็นคนเก็บความรู้สึก เป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดเผยความรักความสัมพันธ์กับคนคนนี้นะ King of Pentacles แปดดาบนะคะ และ King of Pentacles นะ ก็บอกเลยว่าตัวเขาเองอะค่ะ สุดท้ายแล้วยังไงแล้วเขาก็ไม่ได้ถอนตัวออกจากความสัมพันธ์นี้ได้ง่ายๆนะ เขาก็ตัดใจจากคุณไม่ได้เช่นกัน แล้วก็ยังมีใจให้คุณนะ มั่นคงขึ้นทุกวันด้วยซ้ำ เพียงแต่ว่าเป็นคนที่มีอีโก้นิดนึงอะไม่ค่อยที่จะ take action อะไม่ค่อยที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าเขามั่นคงกับคุณแค่ไหนในตรงนี้เขายังเล่นตัวอยู่นะคะ พลังงานของสองดาบค่ะ ยังตัดตัดใจไม่ได้ ยังคิดไม่ได้นะ ยังแบบเหมือนกับว่าชอบผูกพันแล้วก็ตรงสเปคตรงใจค่ะ คุณเป็นคนที่ตรงสเปคตรงใจเขา แต่ตัวเขาเองค่ะ เหมือนกับว่าเป็นการคิดทบทวนเลือกอยู่นะว่าจะคบใครจริงจังกับความสัมพันธ์ที่เขามีอยู่ เขาต้องการเลือกเขาต้องการฟันธงค่ะ ว่าจะคบใครแบบจริงจังนะ ในตรงนี้เหมือนยังเลือกไม่ได้ยังตัดสินใจไม่ได้ค่ะ แต่ก็ยังอยากที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้กับคุณยังไงแล้วอะค่ะ เปอร์เซ็นต์สูงที่เขาจะเลือกคุณนะ เพียงแต่ว่ากักไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนอะกลัวที่จะเหมือนกับไม่อยากให้ความหวังใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกับปล่อยให้วันเวลาผ่านไปแล้วค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆดูแล take care กันไปอะค่ะในตรงนี้ แต่ก็บอกเลยว่าเขามีใจให้คุณเขาก็ต้องการที่จะจริงจังกับคุณ แต่เขาเองอะลึกๆแล้วเขายังเคลียร์ตัวเองไม่ได้เขายังตัดตัดใจไม่ได้ค่ะ ว่าจะจริงจังดีไหมในตรงนี้นะ โอเคค่ะ ในความสัมพันธ์นี้เขารักคุณไหมคะ เขาชอบคุณบ้างไหม เขารักคุณบ้างไหม ขอพลังงานของไพ่สามใบค่ะ แปดเหรียญค่ะ สามดาบค่ะ สิบไม้ ถามว่ารักไหม รัก อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไหม อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ แต่อย่างที่ Mika บอกไปแล้วเนาะว่า เหมือนกับว่าตัวเขาเองอะค่ะ ก่อนหน้านี้มีคนคุยมีคนดิวด้วยมาก่อนน่ะ แล้วยังเคลียร์ตัวเองไม่ขาด ยังตัดไม่ขาด แล้วยังสามารถ ยังไม่สามารถที่จะฟันธงแบบชัดเจนได้ในตอนเนี้ย เหมือนกับคบก็คบ ดิวก็ดิวค่ะ แต่ถ้าจะให้ฟันธงณนาทีเนี้ยยังฟันธงไม่ได้ เพราะตั้งแต่พลังงานของสองดาบแล้วเนาะ ยังเลือกไม่ถูก ยังเลือกไม่ได้ว่าจะจริงจังกับใครในตอนนี้เหมือนสับสนค่ะ เหมือนพยายามคิดทบทวนว่าใจตัวเองอะค่ะ จริงๆแล้วต้องการใครในตรงนี้นะ ค่ะ พลังงานก็คือชอบอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ แต่ว่าตัวเองแล้วอะ ตัวเขาเองอะยังเคลียร์กับคนคุยคนอื่นๆยังไม่ขาด ยังไม่ได้แบบว่าเลือกแบบฟันธงว่าจริงจังกับใครจริงๆณตอนนี้นาทีนี้ แต่มีเปอร์เซ็นต์สูงมีพลังงานสูงที่เขาจะเลือกคุณ เพียงแต่ยังไม่ฟันธงออกมาค่ะในตรงนี้ โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรต่อไปคะ ไพ่ใบแรกนะคะ สี่ดาบ The Magician Queen of Pentacles The Star Page of Cups ค่ะ ยังไงแล้วก็บอกเลยว่าคุณจะมีการทบทวน เอ่อ เหมือนกับว่าทบทวนบริบทความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาที่ผ่านมาค่ะ ว่าจะสามารถไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ได้ไหม หรือว่าจริงๆแล้วตัวคุณเองอะค่ะ ต้องการเขาจริงๆไหม หรือเขาต้องการที่จะสานความสัมพันธ์กับคุณจริงๆไหม ในตรงนี้กลับมาทบทวนค่ะ The Magician ยังไงแล้วนะคะ คุณทั้งทั้งใจ คุณใช้ทั้งใจใช้ทั้งสมองค่ะในความรักครั้งนี้ เหมือนกับว่าต้องพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ เพื่อรักษาสถานะความสัมพันธ์ไว้ Queen of Pentacles เพราะว่าใจรักใจมั่นคงใจผูกพันกับเขาค่ะ The Star ยังไงแล้วก็บอกเลยว่าคุณทั้งคู่อะค่ะ ต้องการที่จะสานความสัมพันธ์กันต่อแล้วพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ไว้อะค่ะ ยังไม่อยากที่จะเหมือนกับว่าคุณตัวคุณเองอะค่ะสำหรับชาวธาตุดินอะจริงจังชัดเจนอยู่แล้ว แต่ตัวของเขาอะค่ะ เหมือนเขายังไม่อยากให้ความหวังเขายังไม่อยากที่จะแสดงให้คุณเห็นว่าชอบหรือไม่ชอบในตรงเนี้ยค่ะ เหมือนด้วยพลังงานของเขาด้วยเนาะเขาเป็นคนที่เหมือนคิดเยอะคิดมากอะถ้ายังไม่ชอบก็ยังไม่ได้แสดงออกไปขนาดนั้น แต่ถ้าชอบแล้วเนี่ยก็คือเขาจะแสดงให้รู้สึกแสดงให้เห็นว่าเขาอะรักและชอบคุณแค่ไหนอะค่ะ ถ้าในตรงนี้เขายังไม่แสดงออกมานั่นคือเขายังเลือกอยู่ เขายังวิเคราะห์อยู่ค่ะว่าเขาจะเลือกใครใครจะเป็นคนที่ตรง type ตรงสเปคตรงใจเขาที่สุดนะ Star ค่ะ Page of Cups ค่ะ ยังไงแล้วยังไงก็แล้วแต่นะคะ ตอนนี้ก็คือว่าอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์อยากที่ที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ให้ดีที่สุดให้ยาวนานที่สุดนะคะ Page of Cups มันก็เหมือนกับว่าความสัมพันธ์ที่ตั้งอยู่บนความหวาดระแวงค่ะ แต่ก็ยังไปต่อนะ ยังไงเราก็ยังมีเปอร์เซ็นต์เชื่อใจกันอยู่ไว้ใจกันอยู่ค่ะ หกเหรียญค่ะ The Empress Eight of Pentacles Page of Pentacles Death โอเคค่ะ พลังงานของเขานะคะ เขาต้องการที่จะสานความสัมพันธ์กับคุณอย่างจริงจังนะ เพียงแต่ว่ารอเวลารอโอกาสนะคะ อันนี้ด้วยแนวโน้มความสัมพันธ์นะ เขาจะจริงจังชัดเจนกับคุณมากขึ้นกว่าเดิม The Empress ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ที่รอความสมหวังรออยู่ข้างหน้านะ เพียงแต่ว่ามันก็ต้องก้าวผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆไปก่อนค่ะในตรงนี้ ต้องจับมือกันแน่นๆนะคะ เพื่อจะฟันฝ่าเพื่อจะก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีนะ พลังงานของ Eight of Pentacles ค่ะ พลังงานของ Page of Pentacles บอกเลยว่าใจรักใจผูกพันมั่นคงค่ะ ต้องการที่จะสานความสัมพันธ์ต่อกับเขาอย่างจริงจังนะ เหมือนเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ เป็นการคบกันอย่างแบบเปิดเผยนะในอนาคตนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะกลับมาดีขึ้นจริงจังชัดเจนขึ้นค่ะ Death Death เข้ามาปิดท้ายนะคะ อีกนัยหนึ่งก็เหมือนกับว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่อะค่ะ ถ้ามันคลุมเครือไม่ชัดเจนนะ และมันจะค่อยๆจบไปค่ะ ในตรงนี้สถานการณ์ความรักที่ไม่ชัดเจนจะค่อยๆจบไป ค่อยๆหมดไป และกลายเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เปิดเผยมั่นคงจริงจังค่ะ ในตรงนี้พลังงานของไพ่สื่อขึ้นมานะ อีกนัยหนึ่งอะค่ะ ก็เหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งที่เขาคิด เขาอาจจะคิดที่จะยุติความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็เป็นไปได้ เนื่องด้วยปัจจัยหลายๆอย่างทางด้านตัวเขาค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูต่อกันนะคะว่า เมื่อเดทขึ้นมาปิดท้ายค่ะ เกณฑ์ความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไงคะ ระหว่างเดทปิดท้ายนะว่าจะดีหรือจะแป๊กนะคะ เรามาลองมาดูพลังงานไพ่สามใบนะ สามถ้วยค่ะ สามเหรียญค่ะ และ Page of Wands โอเคค่ะ ยังไงแล้วพลังงานของเดทก็คือว่าจะได้จบกับความสัมพันธ์ที่มันไม่มั่นคงไม่ชัดเจนนะคะ อึมครึมไม่ชัดเจนนะในตรงเนี้ย จะกลับมาเคลียร์ใจกันได้ จะกลับมาสานความสัมพันธ์กันต่อ แล้วมันทำให้ความรักความสัมพันธ์ happy ending ขึ้นค่ะ เพราะพลังงานของสามถ้วยเข้ามา สามเหรียญเข้ามานะ ความรักความสัมพันธ์ที่มันมีความมั่นคงรออยู่ข้างหน้าค่ะในตรงนี้ Page of Wands ค่ะ จริงจังกับเขา อยากที่จะจริงจังกับเขา อยากที่จะสานความสัมพันธ์กันต่อ แต่ในตรงนี้ค่ะ ก็บอกเลยว่าพลังงานอ่ะค่อนข้างที่จะดีเป็นพลังงานบวก เพียงแต่ว่าคุณกับเขาอ่ะเหมือนกับเขามีอีโก้คุณมีอีโก้ต่างฝ่ายต่างนิ่งอะค่ะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มันไม่ได้ปรับไม่ได้จูนกันนะ ในตรงนี้ก็พยายามหาเวลาปรับจูนทัศนคติกันปรับจูนความสัมพันธ์กันค่ะ เพื่อให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อได้นะ เพราะยังไงแล้วยังมีเกณฑ์มีทิศทางที่ดีอยู่นะคะ ค่ะโอเคค่ะสำหรับชาวธาตุดินนะคะ ราศีพฤษภกันย์มังกรนะ ความรักความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ในตรงนี้นะคะ ก็บอกเลยว่ามีเกณฑ์ที่จะสมหวัง มีเกณฑ์ที่จะความรักความสัมพันธ์มั่นคงนะในตรงเนี้ยยังสามารถที่จะสานความสัมพันธ์กันต่อได้ ยังสามารถที่จะไปต่อได้ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ โอเคค่ะสำหรับชาวธาตุดินราศีพฤษภกันย์มังกรนะคะ ที่อยู่ในความสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ในตรงนี้ก็บอกเลยว่าในเดือนนี้นะคะ คุณจะได้กลับมาคุยกันกลับมาปรับความเข้าใจกัน แล้วเหมือนกับว่ามีการสานความสัมพันธ์กันต่อได้แบบดีกว่าเดิมค่ะ ที่ผ่านมาอาจจะแบบอึมครึมไม่ชัดเจนมากนะ ในเดือนนี้ยังมีโอกาสได้คุยมีโอกาสได้เคลียร์ใจ แล้วก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์ไปต่อได้ในระดับหนึ่งค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์มีทิศทางมีเกณฑ์ที่จะสมหวังเราอยู่ข้างหน้านะคะ เพียงแต่ว่ามันก็อาจจะมีอุปสรรคเข้ามาทำให้ได้ทดสอบความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินนะคะ ค่ะในตรงนี้มิกะก็ขอให้ชาวธาตุดินนะคะ สมหวังในความรักความสัมพันธ์นะคะ แล้วกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ